สวัสดีครับ ผมชน Alpha Wolf นะฮะ ในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำ grip จับมือถือสำหรับ iPhone รุ่น 16 16 Pro และก็ 16 Pro Max นะฮะ ก็คิดว่าเพื่อนหลายคนเนี่ยน่าจะได้รับเครื่องกันมาหมดแล้วล่ะ ก็ถือว่าเป็น iPhone 16 ที่เป็น Minor Upgrade จากรุ่น iPhone 15 นะครับ แต่ก็ถือว่าเป็น Major Upgrade สำหรับผม เนื่องจากผมอัพมาจาก iPhone รุ่น 12 นะฮะ กลายมาเป็น 16 ข้ามมา 4 รุ่นเลย ดังนั้นหน้าจอเขาเนี่ยจะลื่นปลื้ดลื่นปลื้ดเลยนะ การถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเนี่ยทำได้ดีขึ้นเยอะเลยครับ ในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำ grip จับมือถือที่น่าสนใจสำหรับ iPhone รุ่นนี้กันนะสำหรับสาย Content Creator เลย โดยจะขอแบ่งออกเป็น 2 ประเภทหลักๆ นั่นก็คือเป็น grip จับมือถือแบบพกพานะ ก็จะมีขนาดเล็กพกพาสะดวก สามารถใส่ในกระเป๋ากางเกงไปได้ เหมาะสำหรับสาย vlog สายท่องเที่ยวนะครับ อีกแบบหนึ่งก็คือแบบ rig นะฮะ จะเป็นแบบสี่เหลี่ยมแบบนี้ทำให้เราจับถือด้วย 2 มือนะครับ ดังนั้นการถ่ายวิดีโอของเพื่อนๆเนี่ยจะนิ่งขึ้นเยอะเลยนะ แถมยังสามารถใส่อุปกรณ์เสริมได้เยอะด้วยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นไฟ ไมโครโฟน ขาตั้งกล้อง และอุปกรณ์เสริมอื่นๆนะครับ ก็จะมีความเป็นมืออาชีพมากขึ้น มีความจริงจังมากขึ้นนั่นเอง มาดู grip จับมือถือแบบพกพายอดนิยม 3 แบบในราคาหลักร้อยนะครับ ขอเริ่มจากตัว Ulanzi MA35 ก่อนเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็น grip จับมือถือนะครับ แบบ MagSafe หรือแบบยึดด้วยแม่เหล็กสำหรับ iPhone นั่นเองนะฮะ และก็ยังมีปุ่ม Bluetooth Shutter นะครับสำหรับการถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ มีกระจกเซลฟี่นะครับที่ทำให้เราจัดวางองค์ประกอบได้ง่ายขึ้นอีกด้วยนะครับ โดยจุดเด่นของตัวนี้เลยก็คือ grip จับมือถือตัวนี้แหละฮะที่ทำให้เราใช้งานเหมือนกับกล้องถ่ายรูปเลย เหมือนกล้อง DSLR หรือ mirrorless นะครับ ก็คือจับถือได้สะดวกนะครับ ตัว grip เนี่ยจะเป็นยางนะครับ ถึงแม้ว่าตัว grip เนี่ยจะไม่ได้ลึกมากนะครับสำหรับคนนิ้วยาวเนี่ยนิ้วอาจจะเลยขึ้นมาได้นะฮะ แต่ก็ทำให้เราจับถือได้ง่ายขึ้น ด้านบนก็มีปุ่มกดชัตเตอร์นะครับ เวลาที่เราจะเชื่อมต่อกับมือถือเพียงแค่กดตัวนี้ค้างนะครับเขาก็จะมีไฟสีเขียวกระพริบขึ้นมา จากนั้นเราก็ไปเชื่อมต่อในส่วนของ Bluetooth Setting แล้วเลือกหาชื่อคำว่า Ulanzi MA35 กดเชื่อมต่อเท่านี้ก็เรียบร้อยนะ สามารถถ่ายทั้งถ่ายรูปแล้วก็ถ่ายวิดีโอได้ด้วย Bluetooth Shutter ยังสามารถถอดออกมาได้ด้วยนะครับสำหรับการถ่ายเซลฟี่นะฮะ คืออยู่ห่างจากเราได้ถึง 15 เมตรเลยนะครับทำให้ถ่ายได้สะดวก แถมเวลาชาร์จเนี่ยก็ชาร์จผ่านสาย USB-C นะครับโดย grip ตัวนี้นะครับมีวิธีการยึดจับมือถือ 2 แบบด้วยกัน แบบแรกก็คือแบบ MagSafe นะครับแบบแม่เหล็กที่พูดไปในตอนแรกนั่นเอง ก็ใช้งานได้ตั้งแต่ iPhone รุ่น 12 ขึ้นไปเลย แต่หากใครใช้ Android นะครับไม่มี MagSafe นะในกล่องเนี่ยเขาก็จะมีวงแหวนแม่เหล็กแถมมาให้ด้วยนะครับ สามารถติดเข้ากับเคสมือถือได้ แล้วก็ใช้งานฟังก์ชันตัวนี้ได้เลย อย่างไรก็ตามต้องบอกว่าตัว MagSafe เนี่ยมันก็แน่นระดับหนึ่งแต่ไม่ได้แน่นที่สุดนะครับเห็นว่าผมเขย่าไปเนี่ยมันก็ส่ายไปมาเลยนะครับผม แต่วิธีการเปลี่ยนจากแนวตั้งมาถ่ายเป็นแนวนอนเนี่ยทำได้เร็วมากนะครับ เพียงแค่พลิกเท่านี้เองนะส่วนอีกแบบหนึ่งเป็นแบบที่แน่นที่สุดนั่นก็คือแบบ clamp นะครับหรือแบบ grip นั่นเองจะเห็นว่าตรงนี้สามารถแกะออกมาได้นะครับ จะเป็น clamp แบบสปริงนะครับ สามารถกางได้กว้างถึง8เซนติเมตรนะฮะใช้งานได้กับตัว iPhone 16 16 Pro ได้แต่ 16 Pro Max เนี่ยจะยังหนีบไม่ได้เพราะว่าขนาดใหญ่ไป ตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอนเหมือนกันนะครับ เวลาที่เราพลิกถ่ายนะครับปุ๊บ ทำได้ไวเหมือนกันนะครับ ด้านหน้าก็จะมีในส่วนของกระจกเซลฟี่นะครับทำให้เราจัดองค์ประกอบได้ง่าย แต่ไม่ได้หมายความว่าที่เห็นในกระจกจะเหมือนกับที่เห็นในกล้องนะครับ มันคนละอันกันเลย ผมก็ถือว่าเป็นกิมมิคที่ดีอันนึงนะครับผม แล้วก็ด้านล่างเนี่ยก็จะมีรูสกรู 1.4 นิ้วสำหรับติดเข้ากับขาตั้งกล้องได้ด้วยนะครับ โดยวัสดุตัวนี้นะครับทำจากพลาสติกหมดเลยนะครับ มีน้ำหนักอยู่ที่ 130 กรัม ต่อมาก็คือ Ulanzi MA33 นะฮะที่เป็น grip จับมือถือที่ต้องบอกเลยว่าแข็งแรงมากๆนะทำด้วยโลหะทั้งชิ้นเลย และก็เป็นรุ่นที่ Ulanzi มีการพัฒนามามากที่สุดนะครับ เป็นรุ่น Original นะครับจะเห็นว่าทรงเนี่ยมีการพัฒนาไปมากนะครับและรุ่นนี้ผมว่าเป็นรุ่นที่ดูดีที่สุดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรูสกรูทางด้านหลังเนี่ย 1.4 นิ้ว ที่เราติดอุปกรณ์เสริมเพิ่มเข้าไปได้นะครับ ด้านท้ายเนี่ยก็สามารถติดเข้ากับขาตั้งกล้องได้ก็มีอีก ด้านบนด้านล่างนะครับ ตรงนี้ก็จะมี cold shoe mount นะสำหรับติดเข้ากับไฟไมโครโฟนได้ด้วยนะครับ แต่ด้านข้างจะไม่มีรูสกรูนะฮะ ดังนั้นเวลาที่เพื่อนๆถ่ายแนวตั้งเนี่ยจะต้องใช้ ball head ในการพลิกถ่ายนั่นเอง นะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านท้ายตรงนี้นะครับ จะเห็นว่าเขามีการบากเอาไว้ ตรงนี้รองรับระบบ Arca Swiss นะครับ คือเพื่อนๆสามารถใช้เข้ากับขาตั้งกล้องทั่วไปตัวใหญ่ได้เลยนะครับ ที่เป็นระบบ Arca Swiss นะฮะเนี่ยสามารถหนีบเข้าไปได้เลยนะครับ หนีบได้แน่นหนามากๆด้วย และการยึดจับกับมือถือนะครับ ก็จะเป็นการยึดแบบสกรูนะครับ จะมี knob สกรูที่สามารถใช้งานได้สะดวกมาก คือมันหมุนแล้วมันอันใหญ่แล้วมันหมุนได้ง่ายนะครับ สามารถปรับกว้างได้ถึง 9.5 เซนติเมตร ดังนั้นสามารถใช้กับมือถือรุ่น iPhone 16 16 Pro 16 Pro Max ได้เลย และก็มือถือทุกรุ่นด้วยนะครับ คือมันกว้างมากจริงๆ แต่เวลาที่เราขันยึดกับมือถือจะใช้เวลานานหน่อย เนื่องจากว่ามันเป็นการขันแบบสกรูนั่นเองนะครับ ด้านในยังมียาง rubber นะครับ ป้องกันรอยสำหรับมือถืออีกด้วย ตัวนี้ก็พกพาสะดวกมากๆฮะ ก็คือมีขนาดยาวอยู่ที่ 9.5 เซนติเมตร กว้างอยู่ที่ 4 เซนติเมตร และน้ำหนักเพียง 120 กรัมเท่านั้นนะฮะ ดังนั้นเราพกไปกับตัวกล้องถ่ายรูปตัวใหญ่ก็ได้กับขาตั้งกล้องอีกด้วยนะฮะ อีกรุ่นที่น่าสนใจเลยก็คือ Ulanzi MA31 นะฮะ ตัวนี้จะมีดีไซน์ที่สวยนะครับ มีน้ำหนักที่เบาที่สุดเนื่องจากว่าเป็นพลาสติกทั้งหมดเลยอยู่ที่ 92 กรัมเท่านั้น จุดเด่นเลยก็คือเป็นระบบแบบ MagSafe นั่นเองนะครับ เวลาที่เรายึดกับมือถือก็เพียงแค่กางตัว clamp ตัวนี้มาก่อน แล้วจากนั้นก็ติดเข้าไปได้เลย แล้วมันจะติดได้แน่นมาก แล้วก็ double lock นะฮะ โดยการเอา clamp ตัวนี้หนีบอีกทีหนึ่งนะครับ เวลาปรับถ่ายแนวตั้งแนวนอนก็ทำได้ง่ายฮะ เพียงแค่พลิกเท่านี้ ก็ได้แล้วนะครับ ด้านข้างยังมีช่องสกรูแบบ 1.4 นิ้วมาให้ด้วยนะครับ ทั้ง2ด้านซ้ายขวา รวมถึงตรงฐานเนี่ยสามารถใส่เข้ากับขาตั้งกล้องได้ด้วยนะก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจเลยฮะ ถัดมาก็คือ grip จับมือถือแบบ Rig นั่นเอง โดยรุ่นนี้ก็คือ Godox VSS Smartphone Rig นะฮะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยแบรนด์ Godox เนี่ยเขาจะดังด้านไฟสตูดิโอนะ แต่เขาก็หันมาทำ smartphone gadget ด้วย แล้วก็ทำได้ดีด้วยนะครับ ด้วยวัสดุเนี่ยที่ดีไซน์มีความแข็งแรงมากๆ หากเทียบกับแบรนด์ในตลาดในราคาหลักร้อยเนี่ยถือว่าทำได้ผมว่าดีที่สุดแล้วนะในตลาดแถมสีเขายังมินิมอลอีกด้วย คือเป็นสีเทา แล้วก็มีการดีไซน์ที่สวยอีกด้วยนะครับผม ซึ่งตัวนี้นะครับ feeling ที่ผมชอบเลยคือ feeling การจับถือเนี่ยมีการจับถือได้เต็มไม้เต็มมือ เนื่องจากตัว grip ตัวเนี้ยเขาออกแบบมาให้มีความอ้วนมากกว่า grip ปกติเลยนะฮะ จะเห็นได้ว่ามีความอ้วนและมีการเซาะร่องนะครับสำหรับคนที่มีเหงื่อที่มือเยอะเนี่ยก็จะทำให้การระบายอากาศทำได้ดียิ่งขึ้นอีกด้วยนะครับ แถมตรงนี้นะครับเขาก็ยังมีรูสกรู 1.4 นิ้วทั้งบนทั้งล่างซ้ายขวามาให้ครบเลย หากเพื่อนๆต้องการติดขาตั้งกล้อง ไม่ว่าจะเป็นแนวตั้งหรือแนวนอนเนี่ยสามารถทำได้นะด้านบนยังมี cold shoe mount ถึง 3 จุดด้วยกัน ในการติดอุปกรณ์เสริมไม่ว่าจะเป็นไฟ ไมค์หรืออุปกรณ์เสริมอื่นๆนะครับการยึดจับกับมือถือเนี่ยก็จะเป็นการแบบบิดสกรูล็อกแล้วก็ unlock นะฮะ คือสามารถยึดจับมือถือได้ตั้งแต่ความกว้างถึง 9.5 เซนติเมตร ดังนั้นสามารถใช้ได้กับ iPhone 16 16 Pro 16 Pro Max ได้สบายมาก ๆ เลย ด้านในก็จะมียางในการป้องกันรอยสำหรับมือถืออีกด้วยนั่นเองนะครับผม ซึ่งขนาดของ Dimension ของตัว grip ตัวนี้นะฮะก็จะมีความยาวอยู่ที่ 26 เซนติเมตร มีความกว้างอยู่ที่ 13 เซนติเมตร และน้ำหนักอยู่ที่ 200 กรัมเท่านั้นเอง ต่อมาคือ Ulanzi Rhino Smartphone Rig นะครับ จะเป็น rig ที่เล็กที่สุดที่ผมเคยใช้แล้วนะฮะซึ่งหากรวม handle ด้วยเนี่ยมันจะยาว 23 เซนติเมตรนะครับ แต่หากเราถอด handle ออกเนี่ยมันจะเหลือแค่ 15 เซนติเมตรเอง แล้วก็มีความกว้างอยู่ที่ 12 เซนติเมตรนะฮะ น้ำหนักตัวนี้จะอยู่ที่ 250 กรัม แต่เขาจะทำด้วยโลหะอลูมิเนียมอลลอยทั้งชิ้นเลยนะครับ แล้วมีการดีไซน์นะครับเป็นสีดำแล้วก็สีแดงตัดกันเนี่ยสวยมากๆนะครับ มีลวดลายที่ค่อนข้างดูดีเลยนะตัวนี้ค่อนข้างแข็งแรงเลย และที่จุดเด่นของเขาเลยก็คือตัว handle ตัวนี้เลยนะครับที่สามารถถอดได้เนี่ยจะถอดมาวางเป็นแนวนอนก็ได้ แนวตั้งก็ได้นะครับ และยังปรับองศาได้อีกด้วยนะครับ handle ตัวอื่นเนี่ยจะปรับไม่ได้ตัวนี้จะพลิกปรับองศาได้ทำให้เราจับถือได้สะดวกมากยิ่งขึ้น ตามสรีระของเราเลย ไม่ว่าเพื่อนนะฮะจะถ่ายช้อนจากมุมต่ำเนี่ยก็สามารถจับ handle แบบนี้ได้ หรือจะปรับไปถ่ายแบบมุมสูงก็จับ handle แบบนี้ก็ได้นั่นเองนะฮะ แล้วก็รอบตัวของเขาเนี่ยก็จะมีสกรูแบบ 1.4 นิ้วนะครับรอบตัวเลยนะครับมี cold shoe mount อีกด้วย สามารถใส่อุปกรณ์เสริม ใส่ไฟ ใส่ไมโครโฟนได้ด้วยนะครับและเวลายึดจับกับมือถือเนี่ยก็ถือว่าทำได้ง่ายมากๆนะครับก็คือเราสามารถมันเป็นแบบสปริงนะครับเราก็เอามือถือมาวางไว้อย่างนี้นะครับ แล้วก็ง้างแล้วก็หนีบเข้าไปได้เลยแบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้จะกว้างอยู่ที่8เซนติเมตรนะฮะ ดังนั้นเนี่ยจะใช้กับมือถือรุ่น iPhone 16 16 Pro ได้ แต่ 16 Pro Max จะใช้ไม่ได้ และก็ราคาเขาอยู่ที่ประมาณ 2,000 ต้นๆ เท่านั้น และอันสุดท้ายเลยก็คือ Ulanzi Smartphone Metal Case นะครับ อันนี้จะเป็นรุ่นที่ดูโปรที่สุดนะครับ มีขนาดที่หนักที่สุดและก็ใหญ่ที่สุดแล้วนะครับ คือความหนักของเขาเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการถ่ายวิดีโอได้ smooth มากขึ้นนะครับ ยิ่งหนักเนี่ยจะทำให้เราถ่ายได้ smooth มากยิ่งขึ้น แต่ข้อเสียคือเราจะเมื่อยมือนั่นเองโดยเขามีความกว้างถึง 34 เซนติเมตร สูง 12 เซนติเมตร และมีน้ำหนักถึง 740 กรัมนะครับ เกือบ 1 กิโลนะครับ ต้องบอกว่าทำด้วยโลหะทั้งหมดเลย และเป็นโลหะที่มีการตัด มีการ cutting ได้เนียนมากๆเลยนะครับ จะเห็นว่ามีความคมนะครับ มีความคมของสันของเหลี่ยมต่างๆ ได้สวยมากๆ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ handle ด้วยนะครับ ที่มียางสีดำในการแบบทำแล้วมัน grip เรียบไปกับตัว grip โลหะเลยทำได้สวยมากๆ อันนี้ต้องบอกเลยว่าอีกเลเวลหนึ่งเลยนะฮะของตัว grip จับมือถือนั่นเองนะครับ แล้วก็ตัว handle เนี่ยเราสามารถจับแบบแนวนอนก็ได้ หรือว่าจะมาจับแบบแนวตั้งก็ได้ และยังสามารถปรับเลื่อนระดับขึ้นลงได้อีกด้วยนะครับ แต่ว่าจะไม่สามารถปรับองศาได้เหมือนกับรุ่นของ rig รุ่นก่อนนะครับ ที่มีการปรับองศาก้มต่ำหรือว่าเงยสูงได้นะครับ อันนี้จะไม่ได้นะฮะ แล้วก็ rig ตัวนี้นะครับ บางคนเนี่ยอาจจะไม่ชอบเสียงแบบนี้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย rig ตัวนี้เขายึดได้แน่นแล้วนะครับ แต่ว่ามันมีเสียงแบบนี้อยู่แล้วนะครับ ถึงจะยึดแน่นยังไงก็มีเสียงแบบนี้นะบางคนอาจจะไม่ชอบอันนี้บอกไว้ก่อนนะครับผม แล้วก็รอบตัวของเขาเนี่ยก็จะมีสกรู 1.4 นิ้วเต็มไปหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น handle ก็ด้วย มี cold shoe mount ด้วยสำหรับการจับอุปกรณ์เสริมอื่นๆนะครับทำได้เยอะมากๆเลยสำหรับที่จับมือถือนะครับจะเป็นที่จับแบบสปริงนะครับสามารถเปิดกว้างสุดได้ที่ 8.5 เซนติเมตรคือสามารถใช้กับ iPhone 16 16 Pro Max ได้นะครับผม อันนี้ได้สบายแล้วก็มียางรองรับกันรอยอีกด้วย ด้านหน้าหากสังเกตดีๆเนี่ยเขาจะมีสล็อตเพิ่มเข้ามาอีก 1 อัน ตัวนี้นะครับเขาก็คือ power bank clip นั่นเองสำหรับใส่กับเข้ากับตัว power bank นะฮะตัวนี้สามารถยึดเข้ากับ power bank เพื่อที่เราสามารถชาร์จไปใช้ไปได้สำหรับการถ่ายมือถือแบบยาวๆแบบต่อเนื่องนานๆ หรือการถ่ายแบบ live stream ได้ แต่หากเพื่อนๆจะเอามาใช้กับตัว SSD นะสำหรับคนที่ต้องการถ่ายแบบ Apple ProRes นั่นเองนะครับสำหรับ iPhone 16 Pro 16 Pro Max เนี่ยจะไม่สามารถใส่ได้เนื่องจากว่าตัว grip มีขนาดที่กว้างกว่านั่นเองนะครับมันก็จะหลุดตกลงมาได้ แล้วตัวเคสตัวนี้นะครับมีราคาอยู่ที่ 3,000 ต้นๆ เท่านั้นนะฮะและนี่ก็คือการรีวิว grip จับมือถือสำหรับคนที่ใช้ iPhone 16 16 Pro 16 Pro Max นะครับที่น่าใช้มากๆเลยนะเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยผมจะมารีวิวในส่วนของขาตั้งกล้องนะครับไฟและก็ไมโครโฟนสำหรับ iPhone 16 16 Pro และก็ 16 Pro Max กันด้วย ยังไงฝากเพื่อนๆ ช่วยกันกดไลค์กด Subscribe กันด้วย เพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆนะครับแล้วเจอกันในคลิปหน้าครับผมขอบคุณครับ